อาเซียนซูฮกแต่เขมรรับไม่ได้โขนไทยดังไกลไปทั่วโลก สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ วันนี้ ES-NEWs ก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ โดย EP นี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นดราม่าของชาวเขมรและความคิดเห็นของชาวอาเซียนที่เข้ามาซูฮกเกี่ยวกับโขนไทยดังไกลไปทั่วโลก หลังจากที่ทางเพจอาเซียนสกายไลน์ได้โพสต์เรื่องราวของโขนไทยที่เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกที่นักแสดงโขนไทยได้นำละครโขนที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์แสดงต่อสายตาชาวโลกในฝรั่งเศส อิตาลี และออสเตรเลีย โดยทางเพจอาเซียนสกายไลน์เขาได้อธิบายไว้ดังนี้ครับ โขนละครลำสวมหน้ากากในประเทศไทย มรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกในประเทศไทย เป็นศิลปะการแสดงที่ผสมผสานดนตรีไทย การร้อง วรรณกรรม นาฏศิลป์ พิธีกรรม ศิลปะการต่อสู้ หุ่นเชิด เครื่องแต่งกาย และงานฝีมือ การแสดงโขนถือเป็นศิลปะชั้นสูงที่ราชสำนักสยามหรือไทย ปลูกฝังมานานหลายศตวรรษ นับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 1351 ถึงปีพ.ศ. 2310 โขนถูกกล่าวในวรรณกรรมไทยเรื่องลิขิตพระลอ อาจจะแต่งในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 15 หรือช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 16 ซึ่งเขียนขึ้นก่อนสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา และการแสดงนี้ถูกบันทึกโดยไซมอน เดลาลูแบร์ นักการทูตของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ซึ่งเฝ้าสังเกตอาณาจักรสยามในปีพ.ศ. 2230 เอกอัครราชทูตฝรั่งเศส เมอร์ซิเออร์ซีมอน เดลาลูแบร์ ชมการแสดงละครใบ้สยาม ระหว่างเสด็จประทับณกรุงศรีอยุธยา เขาได้บันทึกไว้ในหนังสือดุรโยมเดอสยามว่า คนสยามมีละคร3ประเภทที่เล่นในโรงละคร ซึ่งชาวสยามเรียกว่าโขน ซึ่งเป็นการเต้นรำเข้าออกตามจังหวะซอและอื่นๆ เครื่องดนตรี นักแสดงสวมหน้ากากหรือโขนหน้ากาก และใช้อาวุธในการต่อสู้มากกว่าการเต้นรำ และการแสดงส่วนใหญ่กล้าได้กล้าเสีย ทะยาน และทำท่าทางนานพอที่จะหยุดพูดได้สัก 2-3 คำ และหน้ากากส่วนใหญ่คือใบหน้าของสัตว์ประหลาดลิง หรือหน้าปีศาจยักษ์นั่นเองครับ และหลังจากที่ชาวเขมรรวมถึงชาวอาเซียนได้เห็นเรื่องราวดังกล่าวเกี่ยวกับโขนละครสวมหน้ากากในประเทศไทยแล้วนั้น พวกเขาต่างมีมุมมองไปต่างๆนานาชาวอาเซียนบางคนเข้ามาสู่ฮกว่านี่คือวัฒนธรรมไทยที่สวยงามและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ แต่ก็มีชาวเขมรบางคนได้เข้ามากล่าวว่าโขนไทยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชา ครับเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันว่าชาวเขมรและชาวอาเซียนนั้นจะมีมุมมองเช่นไรรับชมได้ใน EP นี้กันได้เลยครับ ไปเริ่มที่ความคิดเห็นท่านแรกชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามากล่าวถึงโขนไทยว่า โขนไทยมองยังไงก็สวยงามไม่เหมือนโขนก๊อปปี้มองยังไงก็ดูตลก ส่วนมุมมองต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่าโขนมีต้นกำเนิดมาจากเขมร ส่วนมุมมองต่อมาจะเป็นชาวอินเดียเขาได้เข้ามากล่าวถึงโขนไทยว่าวัฒนธรรมไทยอันงดงามมีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมอินเดีย แต่จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีคนไทยได้เข้ามาตอบกับชาวอินเดียท่านนี้ว่าโขนการแสดงมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยแต่รามเกียรติ์มาจากอินเดีย เช่นเดียวกันกับชาวไทยท่านต่อมานะครับได้มาตอบกับชาวอินเดียท่านนี้ว่าใช่ครับไทยเรายอมรับว่าเรารับวัฒนธรรมมาจากอินเดียแต่เรานำมาพัฒนาต่อยอดจนเป็นวัฒนธรรมของเราเองจนเป็นที่สวยงามอ่อนช้อยแตกต่างจากของอินเดียครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวอาเซียนได้เข้ามากล่าวว่าสวยงามเสมอประเทศไทย เม้นต่อมาครับผู้คนทั่วโลกรู้ว่านี่คือวัฒนธรรมไทยที่แท้จริงแต่เขมรไม่รู้แม้แต่โขนของเขมรก็มาจากประเทศไทยเมื่อ200ปีที่แล้วเขมรอยู่ภายใต้การปกครองของสยามกษัตริย์เขมรขอให้นาฏศิลป์ไทยและครูโขนจากประเทศไทยมาสอนในเขมรตอนนี้เขมรเนรคุณ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชาวเขมรว่าเขมรกดขำแต่ในใจคงอยากจะร้องไห้ยอมรับเถอะมีปัญญาเคลมแต่ไม่มีปัญญาทำให้ได้เหมือนไทย ส่วนเม้นต์ต่อมาครับชาวเขมรได้เข้ามาเม้นต์ต่อว่าโขนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศกัมพูชา และก็เช่นเดียวกันกับชาวเขมรท่านต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าฉันไม่อยากทะเลาะกับประเทศไทยที่ขโมยวัฒนธรรมเขมร แต่จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าวัฒนธรรมประเทศเจ้านายเก่าที่เขมรซึ่งเป็นทาสของสยามชื่นชอบถึงจะได้รับเอกราชไปนานแล้วแต่ยังหลงไหลในวัฒนธรรมที่สวยงามของประเทศเจ้านายเก่าอยู่ เม้นต่อมาได้มากล่าวว่าของแท้สมบูรณ์แบบคือโขนไทยแลนด์ และเม้นต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชาวเขมรว่าเขมรเกลียดสิ่งนี้ เม้นต่อมาครับอีก40ปีภาพนี้จะมีธงชาติกัมพูชา และก็เช่นเดียวกันกับท่านถัดมาได้มากล่าวถึงชาวเขมรว่าเขมรแค่อยากจะร้องไห้ ส่วนเม้นต่อมาครับชาวเขมรได้เข้ามากล่าวว่าไทยอยากเป็นเขมร เม้นต่อมาครับโขนไทยอ่อนช้อยงดงามน่าเกรงขามแต่ของเขมรนึกว่าขบวนกบ เม้นต่อมาครับชาวเขมรได้เข้ามากล่าวว่าชื่อจริงคือละครโขนไม่ใช่โขน จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีคนไทยเข้ามาตอบกับชาวเขมรว่าละครโขนได้รับการฝึกฝนจากคนไทยมาอย่างยาวนานประเทศที่อยู่ภายใต้อาณานิคมของไทยมายาวนานพวกเขาจะต้องยอมรับวัฒนธรรมไทยอย่างเต็มที่ และก็เช่นเดียวกันกับท่านถัดมาได้มาตอบกับชาวเขมรว่าละครคือละครโขนก็คือโขนไทยไม่เรียกโขนว่าละครแบบคนเขมรเขมรไม่รู้จักระเบียบแบบแผนเกี่ยวกับงานศิลปะขาดความรู้แต่ชอบเคลม เม้นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าน่าทึ่งประเทศไทยได้แสดงและเผยแพร่วัฒนธรรมที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของเราสู่โลกมานานกว่า150 ปีแล้วไม่มีประเทศอื่นใดในบริเวณนี้ทำได้เช่นนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเขมรท่านนี้ได้เข้ามากล่าวลอยๆว่านี่คือวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ปลอมของประเทศไทย แต่จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกับชาวเขมรว่าชาวเขมรเป็นทาสของคนไทยมาหลายร้อยปีการเป็นทาสก็คือทาสอย่าแสดงความคิดเห็นโง่ๆแบบนี้ แต่จากความคิดเห็นนี้ชาวเขมรท่านเดิมก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าไทยมาจากประเทศจีนทำไมเขมรถึงจะต้องตกเป็นทาสประเทศไทยมาจากประเทศจีน เม้นต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงโขนไทยว่าประเทศไทยทำทุกอย่างเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมให้ชาวโลกรับรู้แต่มีบางประเทศก็ทำทุกอย่างที่จะเคลมและก็ทำให้มันสูญหายไปเพราะไม่รู้วิธีอนุรักษ์นอกจากทำลายล้าง เม้นต่อมาชาวเขมรได้เข้ามากล่าวว่าขอบคุณที่ส่งเสริมวัฒนธรรมเขมรนะ จากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกับชาวเขมรว่าเขมรเคยมีวัฒนธรรมด้วยหรอ เม้นต่อมาครับชาวเขมรได้เข้ามากล่าวไว้อีกว่าคุณสามารถแสดงได้นะแต่อย่าคัดลอกวัฒนธรรมของเขมรโอเคไหมประเทศไทย แต่ความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่าประเทศของคุณนั่นแหละที่ก๊อปปี้จากประเทศไทย เม้นต่อมาครับวัฒนธรรมไทยมีเสน่ห์มนต์ขลังชวนให้สะกดจิตเจ๋งที่สุด ส่วนคอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามได้เข้ามากล่าวถึงโขนไทยและชาวเขมรว่าเขมรพูดเสมอว่าเป็นวัฒนธรรมของตนทำไมไม่พัฒนาแบบไทยล่ะเพราะมันเล็กเกินไปที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคนที่ไม่สามารถพัฒนาวัฒนธรรมแต่กลับบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมของพวกเขา เม้นต่อมาก็ยังอยู่ที่ชาวเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาประชดชาวเขมรว่า ไม่รู้หรอกนะว่าวัฒนธรรมนั้นมาจากประเทศไทยหรือแคมโบไชน่า แต่ฉันเห็นแค่คนกัมพูชาเอาของไทยไป เม้นต่อมาครับ วัฒนธรรมไทยโด่งดังไปทั่วโลก ใครๆก็รู้จักประเทศไทย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ได้เข้ามากล่าวว่า สวยงามมากโขนจากประเทศไทย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวเขมรรวมถึงชาวอาเซียน ที่มีต่อโขนไทยดังไกลไปทั่วโลก เพื่อนๆนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้เองแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ